เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมรู้สึกกับตัวเองก็บอกกับตัวเองว่ารู้สึกขอบคุณชีวิตเหลือเกิน รู้สึกว่าทำไมชีวิตช่วงนี้มันดีเหลือเกินนะครับผมเพิ่งสอบปริญญาเอกผ่าน ผมรู้สึกว่าผมมีเพื่อนที่ดีมีที่ทำงานที่ดี มีทุกอย่างที่ที่คนอื่นต้องการและผมรู้สึกว่ามีหมดมีครอบครัวที่ดี การทำงานรับใช้พระเจ้าของผมที่โรงพยาบาลมิชชั่นก็รู้สึกดีมากเลยนะครับผมก็คิดกับตัวเองครับว่าเฮ้ยชีวิตที่ดีแบบนี้มันมีจริงๆด้วยว่ะมันไม่ได้มีแค่ในนิยาย แต่ว่ามันมีได้จริงในในพระเจ้าจนอีกห้าวันต่อมานะครับผมได้ไปเข้าโบสถ์ที่โบสถ์จีน แล้วหลังจากเลิกโบสถ์เนี่ยอาอีสุภาพรก็มาบอกผมว่าเนี่ยรู้ไหมว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาอีเนี่ยอธิษฐานเผื่อโจตลอดเลย ไม่ใช่แค่อาอีอย่างเดียวนะ ยังมีน้องอัลตันอิมมี่แล้วก็แอลลี่อธิษฐานด้วยอธิษฐานเผื่อโจคนเดียวอธิษฐานเผื่อโจตลอดเพราะว่าจำได้ไหมที่โบสถ์เนี่ยมีโครงการให้จับชื่อนะฮะแล้วก็ได้ชื่อใครเนี่ยก็จะต้องอธิษฐานเผื่อคนนั้นอีเนี่ยได้ชื่อโจแล้วก็อธิษฐานเผื่อโจตลอดเลยเด็กๆก็อธิษฐานเผื่อโจ ผมก็เลยบอกว่าอ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมชีวิตที่ผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันดีเหลือเกินทุกอย่างมันราบรื่นทุกอย่างมันดีมากๆเลย เพราะว่ามีคนอธิษฐานเผื่อผมนี่เอง ผมก็เลยบอกว่าโหพลังแห่งการอธิษฐานเผื่อกันและกันเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยจริงๆครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะหนุนใจให้ทุกคนนะครับได้อธิษฐานเผื่อกันและกันนะครับการอธิษฐานเผื่อกันและกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเห็นผลจริงๆ เห็นผลต่างมากๆเลยจริงๆนะก็เลยอยากจะหนุนใจให้เราเนี่ยวันนี้อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ